ผีตีสาม ละครเสียงชุดเรื่องยาวเขย่าขวัญ ให้เสียงการแสดงโดยทีมงานผีตีสาม โปรดช่วยชมโฆษณากดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจและกด subscribe ให้มีทุนทำงานต่อไป ขอบคุณครับ ช่วงนี้เชิญฟังเรื่อง ผีที่สำนักงาน สำนักงานเป็นที่รวมของคนของงานของการบริการต่างๆตามลักษณะที่กำหนดด้วยกรอบงานและหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติเมื่อมีคนมีงานมีการกระทำบางครั้งจึงอาจจะมีความขัดแย้งกัน และเมื่อมีความขัดแย้งกันก็กลายเป็นต้นเหตุของการตาย ตายกลายเป็นผี มันจึงเป็น ผีที่สำนักงาน นางสาววัชริยาเป็นเด็กบรรจุใหม่ในสำนักงานราชการแห่งหนึ่ง หน้าที่ของเธอคือแผนกรับส่งหนังสือจะทำทะเบียนทั้งรับทั้งส่งหนังสือราชการทั่วไป ก็เป็นงานที่ไม่มีอะไรซับซ้อนยุ่งยากอาศัยความละเอียดรอบคอบความเป็นระเบียบตามขั้นตอนของงานราชการทั่วไปซึ่งเธอก็ทำได้ดี มีพี่ๆคอยดูแลให้คำแนะนำอยู่ไม่น่าเป็นห่วงอะไร
อันนี้นะเป็นตะกร้ารับหนังสือ เวลาเขามาส่งหนังสือ เราก็เซ็นรับให้เขา เขาก็จะได้เก็บไว้ในสมุดของเขาเป็นหลักฐาน เพราะจะได้ไม่ต้องมาโต้เถียงกันภายหลังว่า ส่งแล้วหรือยังหรือว่ายังไม่ส่ง
ค่ะ
แล้วเราก็มาจัดแยกว่า เราจะส่งต่อให้ฝ่ายไหนต่อไป หรือจะส่งหน่วยเหนือขึ้นไปยังไง ก็ไม่ยุ่งยากอะไร จัดแยกจัดเก็บไว้แต่ละวัน มันก็จะดูว่างานไม่เยอะ
เออพี่คะ หนังสือพวกเนี้ยเราต้องจัดส่งภายในกี่วันเหรอคะ
เราก็ส่งให้เร็วที่สุด เพราะงานบางอย่างถ้าเราส่งช้า อาจทำให้เกิดความเสียหายได้ เท่ากับเราฝึกนิสัยของเราไปด้วย อย่าเป็นคนผัดวันประกันพรุ่ง แล้วมันจะเคยตัว เดี๋ยวมันจะกลายเป็นแบบดินพอกหางหมู ซึ่งมันไม่ดีอ่ะ
ค่ะค่ะ
อีกอย่างหนึ่งนะ เราก็เป็นข้าราชการ ต้องไม่ให้เขาพูดได้ว่าทำงานแบบเช้าชามเย็นชาม
อืมค่ะ
เวลารับหนังสือเราก็แยกไว้เลย ว่าเป็นของฝ่ายไหน แผนกไหน เราไม่ต้องทำงานซ้ำซ้อน ค่อยๆทำไปเดี๋ยวก็เก่งและชำนาญไปเอง
การทำงานของเธอก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยราบรื่น พี่ๆที่อยู่แผนกเดียวกันก็เมตตาเอ็นดูเธอ ประกอบกับเธอเป็นเด็กอ่อนน้อมน่ารัก หน้าตาเธอก็สวยมาก หลายครั้งที่หนุ่มๆที่อยู่แผนกอื่น เวลามาส่งงานมักจะชวนคุยนู่นคุยนี่ บางคนก็พกขนมจีบมาด้วย
มาส่งงานครับ
ค่ะ
เออแล้วจะให้วางไว้ที่ไหนล่ะครับเนี่ย
เอ่อวางไว้ในตะกร้าได้เลยค่ะ
เอ่อให้ผมวางไว้ในใจได้ไหมครับ
แรกๆเธอก็อายเขินอยู่เหมือนกัน พอนานๆเข้าก็กลายเป็นเรื่องธรรมดาที่พี่ๆในสำนักงานแม้จะอยู่ในแผนกอื่นก็มาแซวกัน เย้าหยอกกัน บางคนมาส่งงานแล้วก็มาแมะอยู่ที่รับส่งตรงนี้แหละ ชวนคุยนู่นคุยนี่ถามโน่นถามนี่มันก็เป็นสีสันเป็นชีวิตชีวาของเจ้าหน้าที่ในสำนักงาน
แม้อีตอนที่เราทำหน้าที่ตรงเนี้ย ไม่เห็นมีใครมาถามเราเลย มาถึงก็ส่งหนังสือในตะกร้า แล้วก็เดินตัวปลิวไปทันที กลัวเราจะทวงงานอื่นนะสิ
โธ่พี่ก็ตอนนั้นนะผมเห็นพี่ยุ่งยุ่งอยู่ผมก็ไม่อยากรบกวนพี่อะ เกรงใจนะครับ ใครอยากจะคุยด้วยก็หน้าคว่ำหน้างอหน้าหงิกเอาขนาดนั้นเนี่ย
เออ แล้วส่งหรือยังอ่ะ หนังสืออ่ะ
ถามแบบเนี้ย คงจะไล่เราทางอ้อมละสิ ไปก็ได้วะ สามเดือนกว่าๆแล้วที่วัชริยามาทำงานที่นี่เธอก็เริ่มคุ้นเคยกับพี่ๆและสถานที่ เธอมาทำงานเช้าทุกวันเพราะพ่อเธอก็ทำงานอยู่ที่นี่มาพร้อมกับพ่อทุกวัน แต่วันนี้เธอมาเช้าเป็นพิเศษเพราะพ่อเธอมีงานรีบด่วนต้องทำตั้งแต่เช้าทั้งสองมาถึงสำนักงานเป็นคนแรก ลงเวลาแล้วพ่อเธอก็แยกไปอีกแผนกหนึ่งส่วนเธอก็อยู่ที่โต๊ะทำงานของเธอ มาส่งหนังสือครับ
อุ๊ย เฮ้ย ตกใจหมดเลยอะ โอ๊ย
จะให้วางตรงไหน
เอ่อ ว วาง วาง วางไว้ในตะกร้านั่นแหละจ้ะ
เสียงโทรศัพท์ของเธอดังขึ้น เธอเปิดกระเป๋าหยิบโทรศัพท์เพื่อรับสาย
ฮัลโหล อ้าว สายตัดไปซะละ อ้าว เอ๊ะ แล้วคนเมื่อกี้อะไปไหนแล้ว เฮ้ย ไปตอนไหนเนี่ย เร็วจริงๆ เราแค่หยิบโทรศัพท์แป๊บเดียว หายไปแล้ว เฮ้ย
สวัสดีครับ
อุ๊ย โอ้ สวัสดีค่ะ
เอ่อโทษนะครับที่ที่ทำให้ตกใจอะครับแล้วเป็นอะไรไปเหรอครับเนี่ย
เออคือเปเปเปล่าค่ะคือไม่มีอะไรหรอกเออมาส่งหนังสือเหรอคะ
อ๋อครับครับครับเอ่อ มาส่งใจด้วยครับ อ่าครับแม่วันนี้มีงานด่วนต้องรีบส่งเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปประชุมครับวันนี้คุณวัชริยามาตั้งแต่เช้าเลยนะครับเนี่ย
อืมค่ะวันนี้พ่อมีงานด่วนเหมือนกันก็เลยต้องมาเช้านะคะ
อ่าสวัสดีครับน้อง
อ๋อสวัสดีค่ะ อืมมาแต่เช้าเหมือนกันเลยนะคะ มีงานอะไรมาส่งคะ
อ๋อไม่มีครับ เห็นว่ายังเช้าอยู่ เห็นรถคุณพ่อน้องอะจอดอยู่ผมก็เลยเดินมา <laughs> นี่ครับ <laughs> มะม่วงเขียวเสวยครับผมเอามาฝากฮะผมเก็บจากต้นที่บ้านมาฝากนะครับหวานกรอบอร่อยอร่อยนะครับกินแล้วจะติดใจติดใจมีเพียงปีละครั้งแค่นั้นเองนะครับ อืมรับนะครับของฝากนะครับ
เอ่อคุณวัชริยาครับแต่ของผมเนี่ยน้ำดอกไม้นะครับหวานเจี๊ยบเลยล่ะครับ <laughs> ทานกับข้าวเหนียวรับรองโอ้โหต้องติดใจกว่าครับ <laughs> ดีกว่ามะม่วงของพี่เขาอ่า
อืม
แต่ต้องเป็นพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้
อ๋อค่ะ
บ่มไว้สองสามวันนะครับทานได้เลยครับคุณวัชริยาครับ
อืม
หนุ่มทั้งสองเข้ามาทำให้วัชริยาลืมภาพหนุ่มคนแรกที่มาส่งหนังสือซะสนิท แล้วเธอก็ทำงานไปตามปกติเลิกงานก็กลับพร้อมคุณพ่อวิรัต พร้อมมะม่วงเขียวเสวยหนึ่งถุง เออพรุ่งนี้ต้องเช้าอีกวันนะลูกนะจะได้เคลียร์ให้มันเรียบร้อย เรื่องด่วนๆทั้งนั้นช่วงนี้อย่างว่านั่นแหละนะใกล้สิ้นปีงบประมาณอะไรๆก็มาถ่ายเทกันเดือนนี้ล่ะ เฮ้ยระบบราชการ อ้าวแล้วนั่นถือถุงอะไรมา
อ๋อ มะม่วงเขียวเสวยค่ะพ่อ
อืม
พี่ฝ่ายยานยนต์น่ะเขาให้มานะคะ
อืม วิรัตพ่อของวัชริยาครุ่นคิดถึงเหตุการณ์หนึ่งในอดีต อืมฝ่ายยานยนต์เหรอ อืมแล้วคดีของไอ้สมศักดิ์ คนขับรถกับคู่กรณีไปถึงไหนแล้วนะ อืมเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องดูอีกทีหนึ่ง
เช้านี้ยิ่งกว่าเมื่อวานอีก ทั้งพ่อและลูกก็มาถึงสำนักงานในขณะที่ฟ้ายังไม่สว่างเลย ทั้งสองเปิดประตูห้องเข้าไป ลงเวลาแล้วต่างคนก็แยกเข้าไปที่โต๊ะทำงานของตัวเอง ซึ่งอยู่คนละแผนกกัน วัชริยามาจัดโต๊ะทำงานของเธอ วางหนังสือเอกสารต่างๆเรียบร้อย ฟ้าก็ยังไม่สว่าง เธอก็เลยนั่งอยู่ในห้องตามลำพังคนเดียว หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาจะเปิดดูไลน์ดูอะไรต่อมีอะไรที่คนรุ่นนี้เขาดูกัน
มาส่งงานครับ
อุ๊ยเออค่ะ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 วางไว้ในตะกร้าได้เลยนะคะ คนเมื่อวานนี่นา เอิม เข้ามาได้ยังไงอะเงียบกริบเชียว และมาแต่เช้าด้วย เมื่อวานเราก็ไม่ทันดูว่าเข้ามาส่งงานเรื่องอะไรมาจากฝ่ายไหน
จะเป็นเหตุบังเอิญหรืออย่างไรก็ไม่ทราบได้ไฟฟ้าภายในห้องก็ดับพรึบลง วัชริยาตกใจร้องเสียงหลง
โอ๊ยโอ๊ย
แต่เพียงแป๊บเดียวไฟก็สว่างขึ้น
เอ่ออ้าว แล้วคนเมื่อกี้หายไปไหนแล้ว ทำไมไวเหลือเกิน
เธอเริ่มใจคอไม่ค่อยดี มีความรู้สึกที่นึกหวาดกลัวขึ้นมา รู้สึกได้ว่าเหมือนผมจะตั้งตามสัญชาตญาณของคนที่เกิดความหวาดกลัวขึ้นมาอย่างฉับพลัน เธอมองไปรอบๆก็ชักจะไม่มั่นใจในบรรยากาศรอบๆข้าง ขณะที่กำลังพะวาผวังว่าจะออกไปนอกห้องก่อนเพื่อรอคนอื่นๆที่จะมากัน หรือว่าจะยังคงอยู่ในห้องอีกต่อไป
เอ่อสวัสดีครับน้อง <laughs> วันนี้มีมะม่วงน้ำดอกไม้มาฝากอีกแล้วครับนี่นี่นะครับ
สวัสดีค่ะ เออ
เอ่อคุณวัชริยารับไปด้วยนะครับ
<chuckles> ค่ะค่ะขอบเอ่อขอบคุณมากเลยนะคะ
หืมนี่แสดงว่าน้องเขาต้องมีใจกับเราบ้างแล้วล่ะดูเขาตื่นเต้นแหมน้ำเสียงก็สั่นๆเชียวนะ
เอ่อ <chuckles> พี่คะ
เออครับมีอะไรครับ
เออ ก่อนพี่เข้ามาเนี่ยพี่ พี่ พี่เห็นใครบ้างหรือเปล่าคะ
เอะไม่เห็นนี่ครับ มีอะไรเหรอครับเนี่ย
คือคือคือว่าก่อนที่พี่จะมาน่ะ มีผู้ชายคนหนึ่งมาส่งหนังสือนะคะแล้วหนูก็ให้เขาวางไว้ในตะกร้าเอ่อในตะกร้าหนังสือน่ะ
เอ๊ะ ไม่เห็นมีหนังสืออะไรเลยนี่ครับ เนี่ยดูสิครับตะกร้าก็ว่างเปล่าอยู่เนี่ย
เฮ้ย เราคงไม่ได้ฝัน ไม่ได้ตาฝาดตาฟางไปนะ มันเป็นไปได้ยังไง
พี่ว่าน้องคงจะตาฝาดไปแล้วล่ะครับ มาเช้าทุกวันอาจจะง่วงนอน ถ้าอย่างที่พวกขับรถเขาเรียกว่าหลับในนั่นแหละครับ ไม่มีอะไรนะครับเนี่ย
เออค่ะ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  ขอบคุณมากนะคะเอ่อขอบคุณมากสำหรับมะม่วงที่ให้หนูมาด้วย
ในตอนสายๆวัชริยาก็รวบรวมหนังสือที่จะส่งทั้งหมดพร้อมที่จะไปส่งกับคนขับรถของสำนักงาน อันที่จริงเธอก็ไม่จำเป็นต้องไปส่งด้วยตัวเองหรอกแต่วันนี้เธออยากจะออกมาจากสำนักงานเพื่อที่จะให้มันลืมเรื่องเมื่อเช้าลงได้บ้าง
ไม่ต้องไปก็ได้นะครับผมไปส่งให้เอง
ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่วันเนี้ยหนูอยากจะนั่งรถไปเที่ยวที่ต่างจังหวัดด้วยนะคะ
อ๋อก็แล้วแต่นะครับหนังสือจะส่งพร้อมแล้วนะครับเอามาผมช่วยยกมามามา
วัชริยาขึ้นไปนั่งบนรถเรียบร้อยคนขับรถสตาร์ทรถ และก่อนที่เขาจะขับรถเคลื่อนออกไป เขาพนมมือไหว้แม่ย่านางรถ ตามความเชื่อและศรัทธาเพื่อความมั่นใจ และเขาก็ปฏิบัติแบบนี้ทุกครั้ง
ว่าแต่น้องเนี่ยยังไม่เคยไปส่งหนังสือที่จังหวัดเลยใช่ไหมครับเนี่ย
อ่าค่ะค่ะ
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะพาไป ส่งที่ตึกไหนห้องไหนเดี๋ยวผมช่วยครับ
ค่ะค่ะขอบคุณมากนะคะ
จากสำนักงานที่เธอทำงานอยู่ จนกระทั่งมาถึงตัวจังหวัด รถจะใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่า เธอนั่งมองสองข้างทางไปอย่างเพลิดเพลิน แต่พอฉุกคิดถึงเรื่องเมื่อเช้า เธอก็รู้สึกเครียดขึ้นมาทันที พยายามสลัดความคิดให้ออกไป เปลี่ยนไปคิดเรื่องอื่นจะดีกว่า เธอจึงหันมาชวนคนขับรถคุย
พี่คะ พี่มาขับรถที่สำนักงานเนี่ยนานหรือยังคะ
อ๋อก็ไม่นานหรอกครับน่าจะประมาณสามสี่เดือนได้ละครับ
อ๋อ แล้วเมื่อก่อนพี่ทำงานอยู่ที่ไหนเหรอคะ
ผมก็ขับรถขายผลไม้ไปตามหมู่บ้านเรื่อยๆเนี่ยแหละครับ
แล้วทำไมถึงมาขับรถที่นี่ล่ะคะ
คือพอดีเพื่อนมันมาบอกว่าทางสำนักงานเนี่ยเขาต้องการคนขับรถแทนคนเดิมที่เสียชีวิตไปนั่นแหละครับ
เหรอคะ
ครับ
อ๋อ โทษนะคะ แล้วเขาเป็นอะไรตายเหรอคะ
อืมเห็นเขาว่าถูกรถชนตายที่หน้าสำนักงานเรานั่นแหละครับ
อุ๊ย โอ๊ย ไม่เอาแล้วอะ เปลี่ยนเรื่องคุยดีกว่า
แหมนี่ถ้าเธอรู้ว่าก็รถคันนี้ล่ะที่คนขับเดิมเขาเป็นคนขับอยู่เธอคงหัวใจวายแน่ๆเลย
รถเข้ามาจอดใต้ต้นไม้ขนาดใหญ่ข้างสำนักงานแห่งหนึ่ง
ยังไม่ถึงนะครับผมขออนุญาตไปส่งหนังสือของอีกฝ่ายหนึ่งที่เขาฝากมาก่อนนะครับ เดี๋ยวน้องเนี่ยรออยู่ในรถสักแป๊บหนึ่งนะไม่นานครับไม่นาน
อ๋อได้ค่ะ ค่ะ
วัชริยานั่งรออยู่ในรถเธอคิดอะไรเพลินๆภายในรถแอร์เย็นสบาย ประกอบกับข้างนอกฝนก็เริ่มโปรยลงมาและหนักขึ้น เธอจึงงีบหลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้
ส่งหนังสือฉันหรือยัง หนังสือของฉันอยู่ไหน แกรู้ไหม ฉันรอเวลานี้มานานแล้ว รอที่จะทำให้พ่อของแกต้องเสียใจ เหมือนกับที่ทำกับฉัน ทำให้ฉันต้องตาย <laughs> แกคงไม่รู้หรอกนะว่า รถคันนี้แหละ ที่ฉันขับมาก่อน มันเป็นรถที่ทำให้ฉันได้มีงานทำ มีเงิน มีรายได้พิเศษ แต่พ่อของแก พ่อของแก อืมอ่ะ มา ฉันจะขับรถพาแกไปส่งหนังสือเอง <laughs> อ๋อไม่ละ พาแกไปอยู่กับฉันจะดีกว่า <laughs>
รถค่อยๆเคลื่อนออกมา
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เอ่อเอ่อเป็นเป็นไรครับน้องเป็นไรครับโอ้โอ้เป็นไรครับเนี่ยฮะโอ้ลองโต๊ะตกใจเลยโอ้ขอโทษนะครับคือข้างบนที่ผมไปส่งหนังสือเนี่ยเขาให้ผมช่วยจัดหนังสือแล้วก็ฝากกลับมาให้สำนักงานเราอีกทีหนึ่งก็เลยช้าไปหน่อยละครับขอโทษนะครับน้องขอโทษนะ
ช่วยด้วย เราเราฝันไปเหรอเนี่ยโอ้ย ทำไมมันน่ากลัวอย่างเงี้ย
อ้าวฝันไปละครับเนี่ย ข้างนอกเนี่ยฝนตกข้างในแอร์เย็นจะให้เบาแอร์ลงสักหน่อยไหมล่ะครับ
เออไม่ไม่ไม่ต้องหรอกค่ะ
แม้อากาศภายนอกที่ฝนตกหนักอยู่ และภายในที่แอร์เย็นฉ่ำ มันก็ไม่ทำให้เธอเย็นตามไปด้วย ตรงกันข้าม เธอกลับร้อนวูบวาบเสียวแปลบเข้าไปถึงภายในเหงื่อชุ่มไปทั้งตัว ใจเต้นไม่เป็นจังหวะ เพราะมันน่ากลัวเหลือเกิน เป็นใครก็ต้องไม่ต่างไปจากเธอแน่ๆ เธอมองไปรอบๆตัว มองไปที่กองหนังสือที่จะต้องส่ง มันก็ยังอยู่เหมือนเดิม คนขับรถก็เป็นพี่คนที่ขับรถมาด้วยกัน
เราจะเล่าให้คนขับรถฟังดีไหมนะ อืม อย่าดีกว่า เดี๋ยวเขาจะตกใจ จะขาดความมั่นใจ แล้วมันก็จะอันตรายเปล่าๆด้วย แต่มีอยู่คำพูดหนึ่ง ที่มันยังก้องอยู่ในสมองของเรา แกรู้ไหม ฉันรอเวลานี้มานานแล้ว รอที่จะทำให้พ่อของแกต้องเสียใจ เหมือนกับที่ทำกับฉัน ทำให้ฉันต้องตาย
นายวิรัตเป็นเจ้าหน้าที่อีกคนหนึ่งในสำนักงาน อยู่ในแผนกว่าโดยเรื่องกฎหมายวินัยต่างๆเขาจบทางกฎหมายมาจึงมาทำหน้าที่ในตำแหน่งนิติกรของสำนักงานเขาเป็นคนตรงไปตรงมายึดความถูกต้องเป็นหลัก สมดังที่ได้เรียนมาทางนี้เขาจึงเป็นที่เกรงกลัวสำหรับพวกที่ชอบเอาเปรียบราชการเช่นพวกมาทำงานสายมาช้าและกลับเร็ว ไอ้คนพวกนี้ล่ะเป็นพวกที่ถ่วงความเจริญของชาติเอาเปรียบราชการมาก็ช้าแต่ลงเวลาไม่เป็นจริง มาเก้าโมงสิบโมงแต่ลงเวลานู่นเจ็ดโมงครึ่งมั่งแปดโมงมั่ง
ครับหัวหน้า
เออนิพนธ์ นิพนธ์ทำหน้าที่อย่างนี้ก็อย่าให้เสียชื่อเสียงกับวิชาที่นิพนธ์ร่ำเรียนมานะ นิพนธ์ต้องเที่ยงตรง ต้องทำให้ได้แม้ว่ามันจะยาก
ครับ
อันนี้บางคนก็เห็นว่าแม่เวลาแค่นี้เอง ที่คนที่เขาโกงเงินโกงทองคอร์รัปชันกันเป็นล้านๆโกงบ้านโกงเมืองมันไม่ยิ่งกว่าเลย ไม่เห็นใครจะทำอะไรได้อะ
นั่นสิครับหัวหน้าเห็นแบบนี้เยอะเลยครับ
ใช่มันมีเยอะ ถ้าทุกคนคิดกันแบบนี้ประเทศชาติก็จะไปไม่รอดเอาเหอะใครจะคิดยังไงเธอก็อย่าไปคิดอย่างเขาก็แล้วกันนะ
คราวนี้มาถึงพวกที่มาเช้าและกลับช้ามั่ง ยังมีอีกพวกหนึ่งมาเช้า มันก็ดูดีอยู่แต่มาแล้วไม่ได้คิดจะทำงานหรอกเดินไปนู่นมานี่คุยกับคนโน้นคนนี้ถ้าคิดเวลาเต็มๆแล้วแต่ละวันแต่ละวันทำงานถึงสองชั่วโมงหรือเปล่าก็ไม่รู้ เฮ้ย แล้วก็มีอีกพวกหนึ่ง พวกนี้ชัดแจ้งกว่าเพื่อนก็คือพวกที่โกงกันเป็นเงินชัดๆเบิกกันเป็นตัวเงินรู้เห็นเป็นใจกันแบ่งกันกินว่างั้นเถอะ ผมได้รับการร้องเรียนทั้งโดยวาจาทั้งบัตรสนเท่ห์ทั้งหนังสือเอกสารหลักฐานต่างๆก็มีมาก
ครับแล้วอย่างกรณีของนายสมศักดิ์คนขับรถล่ะครับหัวหน้า
อืมรายนั้นผมก็เตือนตั้งหลายครั้งแล้วพวกนี้ย่ามใจนะ พอทำครั้งแรกได้ครั้งต่อไปก็เอาอีก แล้วก็จะเอาไปเรื่อยๆไม่พอจริงๆผมก็เลยจำเป็นต้องรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบ
แล้ว หลายตังค์ไหมครับหัวหน้า
ก็ไม่เท่าไหร่นะก็แค่เอาบิลเติมน้ำมันที่ทำซิกแซกกันมาเบิกเบิกมากหรือน้อยมันก็ผิดทั้งนั้นแหละนะ <laughs> นี่พลจำไว้เลยนะ ทำดีต้องได้ดี ทำชั่วต้องได้ชั่วแน่นอน
ครับหัวหน้าครับผมจะจำไว้ครับ
รถที่วัชริยาไปส่งหนังสือกลับมาถึงสำนักงานก่อนเลิกงานปกติเล็กน้อย เธอนำเอกสารที่รับมาจากตัวจังหวัด มาจัดเก็บจัดวางไว้บนโต๊ะ
เออ เป็นไงบ้างน้อง เหนื่อยไหม
ไม่ค่ะพี่
ทานอะไรกันมาหรือยังล่ะ
ทานกันมาเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
เลิกงานแล้ว วิรัตลงมารออยู่ที่รถของเขาสักพักวัชริยาก็ตามไป เอ้านั่นที่อะไรมาอีกล่ะ
มะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะพ่อ
อืมเมื่อวานก็เขียวเสวยวันนี้น้ำดอกไม้ ใครให้มาอีกล่ะเนี่ย
พี่อีกคนนึงก็ให้มานะคะ
สองคนพ่อลูกคุยกันไป จนมาถึงตอนหนึ่งวัชริยาจึงเล่าให้พ่อเธอฟัง ถึงเรื่องที่เกิดขึ้นกับเธอ มันเป็นความฝันหรือเป็นเรื่องจริงเธอก็ไม่รู้ แต่เธอก็ยังรู้สึกกลัวอยู่ อืมก็ไม่มีอะไรลูกนะฝันไปเองนั่นละ
อืมแต่พ่อคะ แต่หนูมีความรู้สึกเหมือนกับเป็นเรื่องจริงค่ะ มันเหมือนกับจะสัมผัสได้อะ ดูเขามีความเครียดแค้นมากๆเลย และเขา มาเครียดแค้นพ่อทำไมเหรอคะหนูกลัวมากๆเลยค่ะ
อืมไม่มีอะไรหรอกเราหลับแล้วก็ฝันไปเองอะนะ คนเราเวลาเครียดไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องอะไรบางทีมันก็ไปออกในความฝันนะนะ เออเดี๋ยวแวะที่ปั๊มก่อนนะพ่อจะขอเข้าห้องน้ำหน่อย หมู่นี้ไม่รู้เป็นไงฉี่บ่อยเหลือเกิน <laughs> อย่างว่าน่ะนะผู้สูงอายุมันก็เป็นอย่างนี้แหละ ลูกจะรอในรถหรือว่าจะเข้าไปดูอะไรในเซเว่นก่อนไหม
หนูหนูหนูจะเข้าห้องน้ำเหมือนกันค่ะ
ทั้งสองคนพ่อลูกถึงบ้าน ต่างคนก็เข้าห้องนอนของตัวเอง เพื่อรอที่จะทานข้าวพร้อมกัน โดยที่แม่ของเธอจะเป็นคนเตรียมอาหารเอาไว้ แล้วก็จะทานพร้อมกันเสมอทั้งสามคน สักพักใหญ่ๆ
พ่อ พ่อ พ่อคะเอ่อคือมีมี
เออมีมีอะไรเหรอลูก
มีอะไรไม่รู้มันไหวๆอยู่ข้างเตียงอะค่ะ
เหรอ ทั้งพ่อและแม่ตกใจ วิ่งเข้าไปที่ห้องของเธออย่างรวดเร็ว และไม่ลืมที่พ่อของเธอเตรียมถือไม้ ที่พอจะหาได้เข้าไปด้วย โอ้ แล้วมัน มันเข้ามาได้ยังไงนี่ไอ้งูเขียวนี่โถ่เอ้ยเดี๋ยวพ่อไล่มันไปเอง
เอ๊ะ วันนี้มันเป็นอะไรของมันนะ เจอเรื่องไม่ดีทั้งวันเลย เช้ามาก็มาเจอคนส่งหนังสือที่ไม่รู้ว่าเป็นใคร สายหน่อยก็มาฝันไม่ดีในรถอีก และนี่ เอ๊ะ มันอะไรกันเนี่ย
เมื่อทุกคนทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่างก็เข้าห้องนอนของตัวเอง ลูกเข้าห้องนอน แม่ล้างถ้วยล้างจาน จัดนู่นจัดนี่ ส่วนพ่อก็เข้าห้องพระ และคืนนี้เขาก็อยู่ในห้องพระนานกว่าปกติมาก จนกระทั่งเช้าวันใหม่
อ้าว พี่วันนี้วันหยุด จะออกไปไหนแต่เช้าจ้ะ
อ๋อ ไปธุระที่วัด ไปหาหลวงพ่อหน่อย
มีอะไรเหรอพี่ ว่าจะถามอยู่เหมือนกันน่ะ เมื่อคืนเห็นอยู่ในห้องพระตั้งนาน
ก็ไม่มีอะไรหรอก เดี๋ยวมานะ
พ่อ พ่อไปไหนละแม่
เห็นว่าไปธุระที่วัด จะไปหาหลวงพ่อ
ไปที่วัด ไปหาหลวงพ่อ
อ่ะ มีอะไรเหรอ บอกแม่ได้ไหม
เออ มันจะใช่เรื่องนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะแม่ เรื่องมันเป็นแบบนี้ค่ะ
วัชริยาเล่าให้แม่ฟังในเรื่องที่เกิดขึ้นกับเธอเมื่อวาน ก่อนเที่ยงเล็กน้อย วิรัตก็กลับมา อืม มีอะไรทานมั่งอ่ะ เกือบเที่ยงแล้วนะ เออ แล้วลูกทานหรือยัง
อ๋อ ยังเลยค่ะ ก็รอพี่อยู่นี่แหละ เออ พี่
หืม
เห็นลูกเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานเนี่ยเขาเจอนู่นเจอนี่ ฝันหรือก็ไม่ฝันยังไงก็ไม่รู้ ดูเขาก็ยังกลัวๆอยู่อ่ะ มันเป็นยังไงอะพี่
โอ้ มันก็ไม่มีอะไรหรอก ก็อย่างที่เคยเล่าให้ฟังนั่นแหละว่า เจ้าสมศักดิ์คนขับรถที่ถูกรถชนตายหน้าสำนักงาน เมื่อ สามสี่ เดือนที่แล้วนั่นแหละ เขาคงโกรธแค้นพี่ ที่พี่รายงานเรื่องที่เขาโกงเงินเบิกค่าน้ำมันรถ พี่ก็เตือนเขาหลายครั้งแล้ว เคยตัว แถมยังท้าทายว่าไม่กลัวหรอก คุยซะอีกว่าเจ้านายรู้เห็นเป็นใจด้วย นั่นแหละเจ้านายคงจะเรียกไปคุยกันยังไงก็ไม่รู้ เขาก็คงจะเครียด ได้ข่าวว่าเย็นวันนั้นกินเหล้ากันที่สำนักงาน พอได้ที่แล้วก็ออกไป ก็เลยเกิดอุบัติเหตุรถชนแล้วก็เสียชีวิต
<sighs> นี่เขาคงโกรธและเครียดแค้นพี่มาก พี่ก็ไม่อยากให้ลูกรู้นะ กลัวแกจะกลัวมากเข้าไปอีก
พี่ก็เลยไปหาหลวงพ่อสิ
อืมอืมใช่ใช่ อ๋อไม่มีอะไรแล้วล่ะหลวงพ่อท่านได้จัดทำพิธีสวดมนต์กรวดน้ำส่งวิญญาณให้กับคนตายเขาจะได้ไปผุดไปเกิดและไม่ต้องมาจองเวรจองกรรมต่อกันอีก อ่ะ อ่ะลูกมาพอดีเลยนะอ่ะมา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 ทานข้าวพร้อมกันแล้วนะนี่อย่าลืมนะ ไม่ต้องเล่าให้ลูกฟังเด็ดขาด ผีตีสามละครเสียงชุดเรื่องยาวเขย่าวขวัญ เรื่องผีที่สำนักงานจบไปแล้วโปรดติดตามฟังเรื่องต่อไป ขอได้รับความขอบคุณจากทีมงานผีตีสามโชคดีสวัสดีครับ